สวัสดีครับ ผมบ่าวสกลคนกินหมาเด้อ โอ้เว้าหยอกครับเว้าหยอก มันมีมาแต่นมนานแต่อดีตครับแต่ตอนนี้ก็บ่ได้กินแล้วล่ะ มาเด้อมื้อนี้สิมากินซอยจุครับ เอ้าได้เนื้อมาจากไอ้ตลาดคลองเตยครับ <coughs> ก่อนสิจุครับต้องเป็กสักเป๊กหนึ่ง โอ้คักขนาดพ่อแม่ พี่น้อง เนื้อกับเนื้อสดสด คักหลาย
ไอ้ที่หอยนี่ย่างบ่
หอยบ่
ย่างหรือสีลวก
แล้วแต่ย่างก็ได้ลวกก็ดีผมว่าลวกเลย
ลวกไปไงเนาะ
แมน มาจวดนะครับ
เดี๋ยวขอเวลาอาบน้ำกันเด้อ
สุดยอดพี่น้อง โอ้โห โอ้ยพาคิริวพันตับก่อน โอ้พันกับท่านขึ้นหัวขึ้นหัว พันตับสักหน่อยครับ คันหน้าพ่อ
ได้แล้ววะซ่อง
เอาเนื้อสักหน่อย
ได้แล้ววะซ่อง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
แมน นี่ครับ คำมาเลอนะครับพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นอาหารสิงโต เบิ่งเด้อจำเจียวจำเจียว มันตรงนี้ มะละไอขี้นกน้ำครับ โอ้ ใช่ไหม อือคักเลย อือหือคักคักคัก กับมะละ สุดยอดมากพี่น้อง เนื้อไม่ไหม้จากไอ้คลองเตยแล้วครับ สดๆตลาดคลองเตยเขาจะฆ่าแบบ ชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ฆ่าปุ๊บขายปุ๊บฆ่าปุ๊บขายปั๊บ เนื้อเนี่ยสด มาเอสซอยจุเนี่ย สุดยอดครับพี่น้อง ถึงบอกสี่สิบเนี่ยคักขนาด อืม เจียวเนี่ยครับ คักอีหลี คักหลายครับ เรียบ เนื้อก็นุ่ม กระปูกินบ่ได้แล้วครับกระปูเนี่ย ได้ซอยจูแล้วโอ้แมงวันก็หลาย บ่มีปัญหาครับ เอาเด้อพี่น้องเอาไว้ จะเฝ้าหนีปลาเด้อเบิ่งจักหน่อยกันจักโบกัน เบิ่งผู้บ่าวไอ้สักคนคนกินหมาสักหน่อยกัน <laughs> โอ้หมดฟุตน้อยนี่ก็ลายตาเหมือนกันเนี่ยลายบักไม้เด้อ นี่ สักโบกัน เพิ่มรสชาติ เออ นี่เด้อครับจำเจียว โอ้ทางขี้มูกขี้ตาสิออกนะครับ นัวขนาดเลย นี่เด้อ สุดยอดครับซอยจุคลองเตย แซ่บหลายหลายครับ ผู้ใดบ่เคยกินเนี่ยจะฟ้าวตายแล้วครับกินซะก่อน <laughs> มันแซ่บแฮง ซื้อมาบ่หลายครับพอดีจุ ซื้อมาครึ่งโล นะครับ เนี่ย มาเบิ่งมันสดมันจะออกแบบเงาเงาแบบเงาเงานะครับ แบบสดๆเลยเงาเงาเลย ครับเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องผมก็ แซ่บเลยละ ก็ขอลาปานนี้ละครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะจัดให้เบิ่งอีกคลิปใหม่เด้อ อาจจะเป็นกินไอ้พิสดารกว่านี้ครับแต่นี่เป็นเป็นกินแบบอาหารอีสานครับเขากินกันหมด ประเทศหมดตอนนี้ระดับโลกแล้วนะครับเนี่ยซอยจุเนี่ย ไปแล้วระดับโลกแล้วฝรั่งกินได้แล้วญี่ปุ่นกินได้ดีพ้องเกาหลีบ่ต้องห่วงครับมักแห้ง <laughs> อืมครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ